มองมองน่าจะมีอยู่สามประเทศนะครับ ประเทศแรกเลยแน่นอนตัวหุ้นอเมริกาที่เราคุยวันนี้นะครับ ก็ยังมีหุ้นเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะคุยกันนะครับ ว่ามีกลุ่มไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับอเมริกาก็มีข้อดีเพราะว่า
ครับ
พี่เชื่อว่าประเทศเขาน่าจะบริหารจัดการผ่านตัววิกฤตไปได้ค่อนข้างโอเค แล้วเขาก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างเช่น เอ ไอ นะครับ Generative เอ ไอ ที่น่าจะเป็นตัวจุดชนวนให้ตัวเทคโนโลยีกลับมาบูมได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจจะเป็น
อืม
era ใหม่ของตัว iPhone Moment เลยก็ได้นะครับตัวนี้ ซึ่งถ้าเทียบหลายๆคนอาจจะบอกว่ามันเป็นเหมือน ดอท คอม หรือเปล่า เนื่องจากพี่อย่างพี่สัมผัสในวงการเนี่ยพี่ค่อนข้างว่าเชื่อว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างใกล้ตัว อย่างถ้าใครทุกคนลองดูตัวที่วันที่ทาง
อืม
Microsoft ออกมา present นะครับ ก็จะเห็นว่าการที่เขาเชื่อมต่อตัว ChatGPT เข้าไปในตัว Office สามหกห้า มันใกล้ตัวเรามากขึ้นนะครับ
ครับ
คนธรรมดาทั่วไปสามารถเข้าไปใช้งานตัว ChatGPT ได้โดยตรงหรือว่าจะใช้งาน Office สามหกห้า อย่างเงี้ย ต่อไปเราก็ไม่ต้องมานั่งประชุมเราต้องมานั่งจด memo ใช่ไหมครับ เราก็ให้ตัว
อืม
ChatGPT เนี่ยเราชุมประชุมผ่านทางทีม Meeting เราก็ให้เขาสรุป Meeting ให้เราเลย นะครับ หรือว่าการทำพวกสไลด์ PowerPoint ต่างๆ สมัยก่อนต้องเสียเวลาเยอะมากเลยในการหารูปในการจัดระเบียบต่างๆ ทุกวันนี้อาจจะบอกพิมพ์ไปว่าอยากได้รูปแบบไหนนะครับ แล้วก็ทางตัว Generative เอ ไอ ก็สามารถจัดรูปให้เราได้ แนะนำเราได้ มันก็ทำให้ productivity เราดีขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นโซลูชันที่ใกล้ตัวนะครับ ลูกค้าก็มีสิทธิ์ที่จะ ซื้อแล้วก็จ่ายเงินในส่วนนี้ให้กับ Microsoft ได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็เลยมองว่า มันน่าจะมาจริงอะครับ เพียงแค่ว่ามันจะมาแล้วมันจะสเกลไปในหลาย ๆ use case ได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้ครับ ก็เป็นประเทศหนึ่งที่พี่ก็ยังลงทุนอย่างต่อเนื่องนะครับ ประเทศที่สอง คือก่อนหน้านี้ถ้าคุยกันเร็วกว่านี้นะครับ พี่อยากจะบอกทุกคนตั้งแต่ปลายปีแล้วว่าให้ลงเวียดนาม
อืม
เพราะอะไรรู้ครับ โดยเฉพาะมนุษย์เงินเดือนนะครับ น่าสนใจมากเพราะว่าถ้าเราซื้อพวก อาร์ เอ็ม เอฟ อย่างเงี้ยครับ มันได้ทั้งส่วนลดภาษี แล้วก็เวียดนามปีแล้วตลาดหุ้นลงมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี่คิดว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ กับได้ส่วนลดของตัว แท็ก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมมตินะครับ มันไม่น่าแพ้ครับ มันเกือบจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ ลงทุนไปพี่ว่าไม่น่าจะแพ้นะครับ แล้วก็คิดว่าเวียดนามก็ศักยภาพอย่างถ้าใครติดตามดรนิเวศนะครับ หรือว่านักลงทุน วี ไอ เก่งๆหลายคนก็ค่อนข้างมองตรงกันนะครับ ว่ายังไงเขาก็เป็นประเทศที่ มีทรงอะครับ ที่จะเติบโต เราก็น่าจะสูสีกับเราหรือแซงเรา นี่ผมไม่ได้นั่นละกัน แต่คิดว่าเขามี investment จากเกาหลี จากทางประเทศจีน จากอเมริกาเองนะครับ ส่งเสริมให้ในแง่ของ เอฟ ดี ไอ เขาในแง่ของการผลิต แล้วก็ economy เขาเติบโตได้ค่อนข้างดี แล้วก็ในเวียดนามมีคนหนุ่มสาวที่เยอะนะครับ ธุรกิจของเขาก็มีคนเก่งๆเยอะเหมือนกัน ก็เป็นประเทศที่สองคิดว่า แม้ว่าตอนนี้มันขึ้นมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่ก็คิดว่าถ้ามันย่อไปเมื่อไหร่ก็ยังเป็นประเทศที่น่าจะลงทุน ซึ่งหลายๆคนถ้ากังวลว่าเรา ไม่มีเวลาไปศึกษาหุ้นเวียดนามรายตัว เพราะว่าอาจจะไม่เข้าใจภาษาเวียดนามนะครับ มีซอสไม่เท่ากับอเมริกา ก็อาจจะเลือกลงทุนพวกไดมอนด์หรือว่าลงทุนพวกกอง อาร์ เอ็ม เอฟ ก็ได้นะครับ ส่วนประเทศสุดท้ายนะครับ ก็มองอย่างญี่ปุ่นก็น่าสนใจครับ เพราะว่าแม้ว่าวอร์เรน บัฟเฟตจะซื้อหุ้นทั้ง ห้า ตัวนะครับ ก็จะเป็นตัวที่เป็น Mitsubishi หรือว่าอีก สี่ ตัวนะครับ ก็ดู พี อี ตอนนี้ก็ยังค่อนข้างไม่ไม่ไม่แพงมากนะครับ ประมาณ เก้าถึงสิบ เท่านะครับ แล้วประเทศญี่ปุ่นคิดว่าก็ยังน่าสนใจในแง่ของการบริหารนโยบายในการเติบโต ธุรกิจเขาก็มีความแข็งแกร่ง เพียงแค่ว่าอาจจะต้องกังวลเรื่องตัวค่าเงินญี่ปุ่นนิดนึง เพราะว่าค่าเงินเขาก็ค่อนข้างอ่อนลงไปเรื่อยๆ เมื่อเทียบกับทั้ง ยู เอส และค่าเงินบาทนะครับ เนี่ยสามประเทศเนี่ยที่เป็นสามประเทศที่คิดว่าน่าสนใจในการลงทุนครับ
ความน่าสนใจจากคำตอบพี่โตก็คือว่าในบรรดาสามประเทศที่เอ่อพี่โต บอกกับผมมานะครับก็จะมีสหรัฐมีเวียดนามแล้วก็มีญี่ปุ่นเนี่ย เอ่อสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ผมแอบแปลกใจก็คือว่ามันไม่มีประเทศจีน ผมก็เลยอยากรู้ส่วนตัวของพี่โตว่าเอ่อทำไมถึงพี่โตถึงมองว่าประเทศจีนไม่ได้น่าสนใจเท่าสามประเทศนี้ครับ
จริงๆต้องบอกว่าประเทศจีนก่อนหน้านี้ก็พี่ก็มีการลงทุนมานะครับ ตั้งแต่ตอนบาบานะครับ แล้วก็ช่วงที่มันลงหนักๆก็ไปช้อนพวกเทนเซ็นอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ
ครับ
ก็ ก็ยังเชื่อว่าประเทศจีนยังดีอยู่อะครับ แต่เพียงแค่ว่าอันนี้มุมมองส่วนตัวนะครับ ค่อนข้างจะ
อืม
มองไม่ชัดเจนในแง่ของนโยบายรัฐบาลนะครับ ก็เลยโดยส่วนตัว คงไม่สามารถจะมาโฟกัสได้ทุกประเทศนะครับ คงต้องเลือกอย่างตัวตัวส่วนตัวเนื่องจากทำงานกับบริษัทอเมริกาแล้วก็ชื่นชอบเทคโนโลยีนะครับ ก็เลยเลือกโฟกัสประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อเมริกาเลย แล้วคิดว่าขอบเขตความรู้ความสามารถของตัวพี่เอง
อืม
อาจจะไม่มีเวลาที่จะไป cover ประเทศจีนด้วย แต่ต้องยอมรับว่าประเทศจีนอนาคตก็คงมาแน่นอน แต่เพียงแค่ว่าโดยส่วนตัวเรื่องนโยบายของรัฐบาลเรา เรามองไม่ไม่ขาดนะครับ อะไรที่คือคือต้องบอกน้องน้องอาร์มว่า เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีการคุยว่าพี่ไปตัว Berkshire Hathaway Annual Shareholder ด้วยเนอะ ต้องบอกว่าที่ไปอ่ะมันมันดีแล้วมันให้มุมมองว่า
ใช่ครับ
เอ่อในธุรกิจอะไรที่เราคิดว่ามันมองไม่เห็นชัดเจนใน ห้า ปีถึง สิบ ปีเนี่ย ถ้าเรามีช้อยในการเลือกลงทุนในธุรกิจอื่นๆเนี่ย เราก็อาจจะเลือกลงทุนในตัวอื่นๆดีกว่า เพียงแค่ว่าอย่าง
อืม
อย่างหุ้นจีนนะครับ พอมันมันมีความไม่แน่นอนแล้วก็เลย เอ่อ ไม่ไม่ไม่ comfortable ที่จะลงทุนในประเทศจีน ไปครับ แต่ต้องยอมรับว่าประเทศจีนก็ยังมีพื้นฐานที่ดีนะครับ แนะนำว่าประเทศจีนถ้าจะลงทุนก็อย่างที่นักลงทุนหลายๆท่านพอจะทราบอยู่ว่าก็อย่า ให้ลงทุนในหุ้นที่รัฐบาลจีนสนับสนุนนะครับ อะไรที่เป็นการขัดนโยบายเขาก็พยายามหลีกเลี่ยงห่างๆไว้นะครับ ก็มีหลายๆตัวที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นหุ้นประกันหุ้นคอน sumer ต่างๆพวกนี้ก็ยังน่าสนใจครับ